ต่อเลยนะครับ งัวที่กินหน่อไม้นะครับ ปอพันธุ์ครับเนี่ย ใหญ่นะครับตัวนี้ครับใหญ่ ในแข้งในขาได้นอกเนาะแล้วไข่ใหญ่เลยนะครับ ถ้าไข่ใหญ่ปอแล้วก็ไข่ดำนี่โอ้ เป็นพ่อพันธุ์อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้แดงขนาดนะครับตัวนี้ครับ นะครับ แดงนี่เป็นบะติดมันนะครับเนี่ย เกือบ100นะครับ ตัวนั้นแดงครับตัวนี้ว่า ตีข้างนั้นนี่บักไข่แดงตัวใดนะครับแต่ตัวนี้ปีแล้วเลี้ยงลูกบักไข่ดีนะครับบักไข่เอาลูกครับ เลี้ยงลูกบักไข่เก่งนะครับตัวนี้ครับ จะให้โอกาสสักปีครับเนาะถ้าว่าปีนี้ ยังมาเอาลูกเดียวเนาะก็อาจจะปล่อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กินหน่อไม้อยู่ นะครับมาดูความแดงของงัวแม่ตัวนี้ครับ เหมือนบะมันนะครับ แต่เสียว่าหูดังจมูกหรือว่านะครับจะแดงหน่อยนะครับเนาะ ถ้าดำนี่โอ้สุดยอดแล้วครับ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเนาะอาจจะ ไม่ค่อยชัดเหมือน นี่ตัวไหนนะครับเนาะ ส่วนตัวนั้นก็ยังว่านะครับเป็นแผลนะครับ ส้มนะครับ ในนะครับ ในนะครับ นี่กำลังกินน้ำมันอยู่นะครับ กินน้ำมันอยู่ ครับ นี่กินน้ำมันอยู่นะครับ พอมาแล้วนะครับเนาะ ได้ดีครับเราจะเอาหาวิธีเอา เชือกออกมาเนี่ย เข้าไปใกล้มาได้นะครับได้กับประมาณนี้ครับได้กับหนีครับ เข้าไปหนีครับนะครับ เข้าใกล้มาได้นะครับ นะครับ ถ้าเข้าใกล้ได้ก็เอาเกี้ยวอย่างมากล้องครับเนาะ นะครับฝูงวัวครับ เข้าใกล้มาได้ก็เดินหนีครับเนาะ ไม่อยากครับ ผมพยายามจะไล่ลงไปตะลุ่มนะครับเนาะ ตอนนี้ครบหมดแล้วเนาะ14ตัวนะครับ เห็น2ตัวที่ของลุงนะครับ อยากให้ลงไปตรงหลุมครับเพื่อมาแต่เธอปูนนะครับ เป็นความชอบนะครับเนาะเลี้ยงงัวนะครับ มีความสุขอย่างหนึ่งนะครับเลี้ยงงัวนะครับ ผมมีงัวน้อยอยู่ประมาณ5ตัว6ตัวนะครับ แต่ปีนี้ได้ตัวผู้3ตัวนะครับ ตัวแม่ได้แค่ตัวเดียวนะครับถ้าตัวรุ่นเดียวกันนะครับเนาะ รุ่นที่ผมจะทำเป็นพ่อพันธุ์ครับเนาะมีงัวน้อยอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ5ตัวครับงัวน้อยมี5ตัว มี5ตัวแล้วก็มี ปู้3เนาะ แม่2ครับเนาะ ก็เก็บไว้นะครับ ส่วนมากว่าผมจะเป็นงัวดอนะครับเนาะปีต่อปีนะก็ดูนะครับ ถ้ามีเวลาเฝ้าเวลาอยู่กับมันนี่6ก็ได้ขายนะครับ6งัวนะครับเนาะน้องวัวนะครับ6งัวนะครับกิโลจะเป็น200ปลาย300นะครับเนาะถ้าเป็นงัวแบบ นี้ใช่ไหมครับกิโล300นะครับบ้านของเขาขายกันนะ นั่นงัวน้อยครับ งัวน้อยลูกของตัวนี้ครับ ลูกของตัวนี้ครับ งัวน้อยครับ อยากให้ลงไปตะลุ่มนะครับมันให้อยู่ตรงบนนะครับเนาะ ก็เข้ามาดูครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัวเมืองลำปางนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศตามหางัวในป่านะครับให้ FC ดูนะครับ ผมก็อยากจะขายหมดแล้วครับเนาะแต่ถ้าขายไป ได้ตังค์แค่เหมือนจะว่าแค่ครับเนาะก็เป็นตังค์นะครับเนาะ ได้สัก200,000ปลาย300,000เนาะแต่ว่าเขาเก็บไว้ไม่เป็นความสุขของเขานะครับ มันนะครับอยู่กับงัวนะครับบางตัวเนี่ยถ้าว่า เขาเจอเขาบ่อยๆเนาะเข้ามาหาเลยครับเนาะไม่ต้องได้ป้ายได้แห่ครับยังตอนนี้ครับเนาะมาแห่แล้วครับเจอผมครับ ก็เจ๊จะแห่นะถ้า วันสองวันนะครับแต่ถ้าวันนี้ก็เป็นวันที่4ที่5มาแห่แล้วครับเพราะมันเจอเขาเป็นเจ้าของเนาะก็มาแห่แล้วครับ บางตัวบางส่วนก็ลงมาลุ่มแล้วครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ เก็บบรรยากาศน้องวัวอยู่ป่าให้ FC ด้วยครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัวเมืองลำปางครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ